อันนี้คนนะลูกเนี้ยเจ๊คนเลยมันจะเข้ามันจะน้ำมันจะเข้มข้น เอาฮะ คนเลยทั่วมาม่าเลย สีมันจะเข้มข้นแล้วจะอร่อยมาก
เป็นหมน อะไรนะ ยำ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
เชฟอึงเชฟอึงทำอะไรอยู่เนี่ย วันหวยออกอะหน้าเศร้าทุกทีเลยนะ
วันหวยออกก็เศร้าทุกทีเลยซื้อหวยทีไรก็ไม่เคยถูกสักทีซื้อตั้งหลายชุดแล้ว
ซื้อเยอะขนาดนี้เหรอกะรวยเลยนี่กะรวยแล้วปิดบ้านหนีเลยนี่โอ้แล้วจะออกรายการยังไงเนี่ย
เศร้าไม่รู้จะกินอะไรดีเย็นเนี้ย สงสัยต้องกินหวยเนี่ย
โอเคเชฟอึงถ้างั้นเดี๋ยวผมจัดเมนูวันหวยออกให้เชฟได้ชิมนี่ครับวัตถุดิบของเราวันนี้ มาม่านะครับเมนูวันหวยออกแต่ว่ามาม่าของเราพิเศษหน่อยนะครับก็จะเป็นมาม่า หม้อไฟนะครับ วัตถุดิบหลักๆนะครับก็จะเป็นมาม่านะครับ เครื่องปรุงมาม่า ชุดเห็ดนะครับ หาซื้อแถวตลาดนัดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะครับแล้วก็ใบมะกรูดไข่ลูกชิ้น แล้วก็หมูเด้งนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีแค่นี้นะครับ
รอกินอยู่นะ
เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อาสาหากับแก้มพาท่านมาชมการต้มมาม่าหม้อไฟแบบง่ายๆนะครับหม้อที่เราเอามาทำมาม่าหม้อไฟนะครับก็จะเป็นหม้อที่เราใช้ย่างหมูกระทะนะครับ เป็นกระทะไฟฟ้านะครับ หรือว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับไม่มีกระทะไฟฟ้านะครับก็ใช้เป็น หม้อธรรมดาก็ได้ครับหม้อแกงธรรมดาครับแต่ว่าใส่เครื่องแบบเราครับก็จะได้อรรถรสของมาม่าหม้อไฟเหมือนกันนะครับ พอเราใส่น้ำลงไปในหม้อเริ่มอุ่นๆนะครับเราก็ใส่หมูเด้งลงไป ตามด้วยพริกมาม่านะครับ พริกมาม่าก็ยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวรสชาติมันจะเข้มข้นนะครับ ใส่ไปสัก2 ซองกำลังดี เมนูมาม่านี้ถือว่าเป็นเมนูพื้นๆเลยนะครับเป็นอาหารหลักของเด็กหอนะครับขอบอกเลย นี่ครับพอใส่เครื่องปรุงเสร็จนะครับก็ตามด้วยใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ รู้สึกว่ากระทะของเราจะร้อนช้าไปนิดนึงครับ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆนะครับลุ้นหวยแล้ว ไม่ได้ไม่เข้านะครับก็ มากินมาม่าด้วยกันนะครับ ซื้อมาเพิ่มอีกห่อ2ห่อก็ได้นะครับมานั่งกินด้วยกันนะครับกินหลายๆคนอร่อยนะครับผมขอบอกไว้เลย ครับหลังจากเราปิดฝาหม้อไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ใส่ลูกชิ้นตามลงไปเลยนะครับ ลูกชิ้นที่เราเตรียมมาใส่นะครับก็ถือว่าเป็นลูกชิ้นหมูเกล็ดอย่างดีนะครับไม่ว่าจะลวกจิ้มหรือว่า เอาไปย่างนะครับ เอามากินก็รสชาติอร่อยมากเลยนะครับขอบอก ท่านผู้ชมที่สงสัยว่าใช้ลูกชิ้นอะไรนะครับก็ถามมาหลังไมค์ได้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะบอกยี่ห้อนะครับแต่ว่า ไม่สามารถบอกในคลิปได้นะครับเพราะไม่มีส่วนได้เสียกับสปอนเซอร์นะครับ นี่ครับเราใส่เห็ดตามไปเลยนะครับ เห็ดของเราก็ซื้อมาทีเป็นแพ็คเลยครับก็จะเป็นชุดเห็ดมีเห็ดหลายอย่างนะครับ นี่ครับน้ำเริ่มร้อนแรงแล้วนะครับก็ใส่มาม่าตามลงไปนะครับ มาม่าของเราก็จะใส่ไปแค่พอดีกับหม้อนะครับแต่ว่าไม่ใส่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเรากินมาม่าหมดแล้วเราสามารถเพิ่มมาม่าที่เหลือลงไปได้นะครับ เราพยายามเคี่ยวให้มันเท่าๆกัน เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะครับ
น่ากินไหมครับ
นี่ครับท่านผู้ชมพอได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเติมไข่ลงไปนะครับ ต้องบอกเลยกระทะของเรา มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็มีความร้อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไข่ฟองแรกที่เราใส่ลงไปนะครับเราจะทิ้งไว้สักพักนึงครับแล้วเราก็ตามด้วยไข่ฟองที่2ลงไปนะครับ แล้วเราจะคน
อันนี้คนนะลูกเนี้ยจะคนเลยมันจะเข้ามันจะน้ำมันจะเข้มข้น คนเลยทั่วมาม่าเลย สีมันจะเข้มข้นแล้วจะอร่อยมาก
กินหมด ไปไหนเนี่ย ยัง
นี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาม่าหม้อไฟของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ มาครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับมากินด้วยกันนะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับเมนูมาม่านี้ครับไม่จำเป็นต้องใส่เห็ดใส่ลูกชิ้นอย่างเดียวนะครับใส่ได้ทั้งผักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักบุ้งหรือว่าผักที่เรามีในสวนครัวหรือว่าในตู้เย็นนะครับ ใส่ได้หมดนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อสัตว์อื่นๆนะครับใส่ไปได้หมดนะครับผมแล้วแต่เราชอบนะครับ นี่ครับเชฟอึ่งของเราหมดกับหวยไปเยอะบอกไม่ไหวแล้วขอชิมก่อนนะ หิวแล้ว เข้าปากไปแล้วรสชาติเป็นไงบ้างเชฟอึ่ง
ของเขาเด็ดจริงๆนะ
นี่ครับ ยายกับตา
เป่าก่อนเดี๋ยวพ่อร้อน
ครอบครัวเชฟอึ่งนะครับบอกไม่ไหวแล้วกินมาม่าหอมไปทั่วทั้งซอยครับอยากขอลองชิมบ้างครับ
เนี่ยครับตาจะลองชิมแล้วนะครับ เมนูนี้กินได้หมดนะครับทั้งเด็กวัยรุ่นยันถึง วัยชรานะครับกินได้หมดนะครับ เป็นไงบ้างครับตา
อร่อยจัง
สุดยอดเลยใช่ไหมครับ
สุดยอดเลย
มาม่าหม้อไฟของเรานี่ไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังจริงๆนะครับ กินได้หลายคนนะครับ นี่ครับกล้องซูมใกล้ๆเลย สีสันน่ากินไหมครับหมูเด้งที่มันเหลือนะครับเราก็จะเอามาย่างอยู่ขอบๆของหม้อไฟนะครับ ก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งครับ ทั้งหมูเด้งครับทั้งเห็ด หมูเด้งมันก็จะไม่ติดหม้อนะครับเพราะหม้อของเราจะเป็นหม้อเทฟลอนนะ
อร่อยมากครับ
ความอร่อยที่ท่านเห็นมันยังไม่ชัดเจนนะครับ ต้องมีคนมาพิสูจน์อีกท่านหนึ่ง นี่ครับ ลูกสาวคนเล็กของเชฟอึงน้องน้ำฝนนะครับ
เป็นไงบ้างครับน้องฝน
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
สำหรับ คลิปนี้นะครับเมนูมาม่าหม้อไฟนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าคลิปต่อไปนะครับเราจะเอาอะไรมาทำกับแกล้มนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย